น อาป้นแบบอัปรีปี้ปน อาปนแม้แต่คนนอนป่วย อันนี้กำลังเล็งผลว่าจะปล้นโรงพักอาเพื่อจะมีรักอาร่ำรวยร่ำรวย
ส่งสำเนียงเสียงแวว หนูมาแล้ว เพชรร้อง ฉายาพระเอกเนื้อหอม สิบนิ้วนอบน้อมทันที่นั่ง มีคนมาทักทาย อุ๊ยหลานชายหล่อจัง
ตอนแรกหนูจะไม่ออก
ตาย
แต่เด็กๆมันวิ่งมาบอก
เออ
เมื่อไหร่จะออกกันแล้วนะ พอหนูออก มันเสือกไปแอบ มันบอกว่าแสบหีตัง
แต่หัวตา เวท ร้องก่อนอะไรของมัน
คุณพ่อคุณแม่เจ้าขา ถ้าหากลิเก เล่นช้า แม่อย่าพึ่งว่าอย่าพึ่งบ่น ลิเกเล่นดีอย่าอยู่กันเฉยๆเลือกผมไปเป็นลูกเขยแม่สักคน
ร้องดีเว้ย
อาชีพปล้น ผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่พี่เขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ถ้าได้เงินไม่เห็น จะขอไปเล่นบ้านลอง
อ๋ออยู่ตรงโน้น โอ้โหไอ้กิ๊ก
สวัสดีครับพี่น้อง ผมปลื้มมาร้องให้ฟัง แล้วก็เตรียมควัก
เออ
กระเป๋าตังค์
อืม
คนที่มาฟัง ร้อง
อืม
ให้ท่านมีลาภและจงเจริญให้รวยทั้งเงินทั้งทอง
อ๋อ ถ้าอยากรู้ว่าร้องอะไรก็หามาฟังใหม่ปีหน้าเถอะครับ มามาฟังกันไอ้หนูลงดีๆนะลูกไปรับรางวัลรถเบนซ์รับรางวัลลูกไป
อารับรางวัลก่อนครับ
ขอบคุณครับ
เออเออเออ อ่ะร้องมั่งที่เราอ่ะร้องมั่ง สวัสดีครับ
จ๊ะ
สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรชื่อ ว่า
จุง
เออโอ้ยสนชิบหายเลย
โอ้โห
พ่อแม่มึงได้กันในร้านเด็กเล่นไง ในสวนสนุกแน่ๆอ่ะไปแล้ว
เออขอบคุณนะครับ
เกินดูดิมีของเราสองคนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เออเออ
เอาริมโน้นของใครริมโน้นนนนนริมโน้นนนด้านโน้นนน
เออ
แป๊บซี่ ไม่ได้ตังค์ก็
เออ
นี่นี่เร็วนี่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 
ยังดี ครับ
อ๋อ
พี่เต๋าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ของพี่เต๋า
เออเออเออ มึงเข้าไปเลยไอ้ใจอาเพียว ให้ชื่ออาเพียวเพียว อาเพียวรับรางวัลเร็ว ไอ้เพียว ไอ้โจเนาะมานี่ครับไปรับรางวัลก่อนเร็วไปเร็ววิ่ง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  วิ่งมานี่ ให้วิ่งมานี่ รับรางวัลก่อนหวัสดีครับด้วยหวัสดีจ๊บ พูดก่อนหวัสดีจ๊บเฮ้ยพูดใหม่ พูดใหม่หวัสดีครับ
จ๊ะ
เออแจ๊บแจ๊บอืมขอบคุณครับเอาไปวิ่งไปหาพ่อหาแม่มึงเลยไป เข้าไปเลยหาพ่อหาแม่มึงเลย จนบันไลเลย เออเออ เอาละเรามีชื่อว่ามหาโจรผงลูกน้องพวกเราชื่ออะไรกันบ้างเฮ้ย ไอชุดเนี่ยมึงอะชื่ออะไร
ชื่อพลครับพี่
ชื่อพลแล้วทำไมมึงถึงชื่อพลล่ะ
เกิดตอนที่ลุงพลดังพอดี
เออ เกิดตอนลุงพลดังพอดีเว้ยดีเหมือนกันเฮ้ยไอ้หนูเอ้ย
ขอบคุณนะครับ
แล้วเอ็งชื่อว่าอะไรวะ
ประวิตรครับ
ประวิตรประวิตรไหน
อืม
เฮ้ยไอ้หนูประวิตรไหนลูก
ประวิตรลูกท่าเรือ
อ๋อประวิตรลูกท่าเรือ ไม่เอาไม่เอาเราไม่ไปทางนู้นเลยเนาะการเมืองเราไม่เอาเนาะแล้วหนูชื่ออะไรนะลูก
ประยุทธ์
ประยุทธ์ เดี๋ยว โอ้โหมาหนักเลยมึงเนี่ย ประยุทธ์ไหน
อายุทธ์อเนกลาภ
เออประยุทธ์อเนกลาภดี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 และหนูชื่ออะไรลูกชุดเหลืองเนี่ย
อ๋อ
คุณโจร คุณโจร
ขุนโจร โอ้เวลาไปออกปล้นที่ไหนเนี่ยเขาคงกลัวเราอะเนาะเฮ้ยหยุดนะนี่คือการปล้นจากขุนโจร จะเรียกชื่อก็เรียกลำบากตะโกนไม่ได้แล้วดีแล้วลูกเราไม่ต้องไปยุ่งกับการเมืองเนาะเออแล้วมึงชื่ออะไรเองชื่ออะไร
ถามคนอื่น
ถามหมดแล้วเหลือมึงอะชื่ออะไร
อาถามรางวัล
ถามคนอื่น
แน่ ชื่ออะไร
กูก็บอกว่าถามคนอื่น
แน่มึงชื่ออะไร
ถามคนอื่น
แน่ไอ้กูต้องติดได้ต่อยชื่ออะไร
ถามคนอื่น
คนอื่น กูมึงชื่อถามคนอื่นเหรอเออแม่งปวดหัว ปวดหัวกับมึง กูปวดหัวจริงๆงานหนักมาก
เต๋ารับเด็กอีกสักสองคนไหม
โอ้โหพอแล้ว พอแล้วล่ะนี่ยังไม่มาอีกคนสองคนมึงเนี่ย เออใช่ ไม่เอาเราถึงว่าเราจะเป็นโจรเราก็ต้องมีความรู้กันบ้างไอ้หนูมีความรู้ไหมครับ มีใช่ไหม
มี
เรียนที่ส่งไปเรียนภาษาจีนเนี่ยลองนับภาษาจีนหนึ่งถึงสิบให้ฟังหน่อย
อีโอซันซื่ออู่แล้วฉี่ปลาเจ้าฉือ
เออ นี่ภาษาจีนใช่ไหมนี่แล้วภาษาอังกฤษเราก็ได้เนี่ยอย่างสัตว์เรามาอยู่ใกล้เขาใหญ่แล้วสัตว์ภาษาอังกฤษเรียกอะไร
Animal
อ๋อ animal สัตว์ animal สิงโต
Lion
ลาย ม้าลาย
Zebra
ซีบามด
Animal
ant มดมดกัด
เกา
เออเออเออใช้ได้ใช้ได้ ภาษาอังกฤษนี่ก็ได้กันหลายคนเนี่ยหนูได้ได้ภาษาอังกฤษไหมลูก
ได้ครับ
ประตูภาษาอังกฤษ
Door
ประตูใหญ่
Big door
ประตูเล็ก
Small door
ประตูหนีบอะ
เจ็บ door
ไปถึงไอ้นุ่นหนักทุกทีเลยเว้ย แล้วมึงได้เขาไหมล่ะไอ้ถามคนอื่นมึงอะ
ได้ครับ
มึงได้ใช่ไหมพระภาษาอังกฤษอะเขาเรียกอะไร
มัง
เรียกมัง พระกำลังฉันข้าวเรียก
มัง มังหิว
มังหิวเออมึงตรงนะ มึงตรงๆเลยอะดีเหมือนกันเว้ยกูมาอยู่กับพวกมึงแล้วกูไปปล้นนี่หว่า เดี๋ยวออกไปซื้อยาพาราด้วย เอาลงมายืนข้างล่างกันลงไปยืนข้างล่างกันให้หมดไปไปไปเตรียมอาวุธไปปล้นพวกเราไปปล้นกัน กูจะปล้นใครได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โมห่วงพวกมึงเนี่ยเกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษา
เออ เอารางวัลอีกแล้วครับ
ปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร
เฮ้ย เฮ้ย
จึงต้องปล้นเขาแดก
ขอบคุณพี่ลำดวนครับขอบคุณครับไป